ยังได้เสียงเงี้ยวเงี้ยวอยู่เลย เหมือนเด็กเลย แมวก็เหมือนเด็ก แบเบาะนะ เด็กก็ร้องอุแว่อุแว่อยู่ตลอด แมวก็เช่นเดียวกัน ลูกแมวก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ตลอด โสทิเตโหตุสัพพทา มาโลกาสังละพันตุมา ตามมาคติภาษานี้แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ และขอมารจงอย่าได้ช่องอย่าได้โอกาสเลย ในยามเย็นของวันนี้หลังจากที่อาตมาภาพกลับมาจากทำวัดแล้ว ก็มาเซตค่ากล้อง จัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะปรารภธรรม ในช่วงยามสายัณหสมัย ในยามเย็นใกล้จะพบค่ำ ให้ท่านสาธุชนชาวพุทธได้รับฟังสักหน่อย คงจะใช้เวลาไม่นาน เนื่องเพราะว่า ในหลายวันมานี้ อาตมาภาพก็ได้เกิดความปริวิตกแห่งใจ เรียกว่า เจตโส ปริวิตโกอุทปาธิ เป็นมาคติภาษาบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ใช้แม้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรง เกิดความปริตกแห่งพระทัยอยู่เหมือนกัน ก็ใช้คำเดียวกันว่า เจตโสปริวัตโกอุทปาธิ ถามว่าอาตมาภาพได้เกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างไร ถ้าแปลกันให้เข้าใจง่ายๆนะ ก็คือลำพึงอยู่ภายในใจ หรืออาจจะเรียกว่าบ่นอยู่ภายในใจ ว่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เทวดาก็จากอาตมาไปเสียแล้ว ไม่มาส่งกลิ่นหอมที่เป็นธูปหอมกำยาน หรือน้ำอบน้ำหอมให้ได้กลิ่นบ้างเลย โดยปกติ หลังจากที่ทรมานกายใกล้จะเสร็จลงมาจากข้างล่าง กลิ่นหอมก็มาต้อนรับ อยู่ที่หน้าประตูนั่นแหละ หรือ อยู่ที่ข้างบนก็ยังได้กลิ่นหอมเป็นน้ำอบน้ำหอม ที่ค่อนข้างจะชัดเจน ก่อนที่จะทำกรรมฐาน ขณะที่เดินจงกรมอยู่ บางทีเดินจงกรมไปถึงประตูทางด้านโน้น ก็ได้กลิ่นหอม หรือเดินมาทางด้านนี้ หันกลับไป ทำความเคารพต่อรูปเคารพ อุเทสกเจดีย์พุทธรูป รูปภาพของธารธาตุพุทธศิระพระเขี้ยวแก้ว ก็ได้กลิ่นหอมอีก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนั้นแล้ว กลายเป็นว่าเทวดาก็จากไปซะแล้ว คือไม่ยอมที่จะมาให้ได้กลิ่นหอม น้ำอบน้ำหอมอะไรบ้างเลย แม้ในขณะที่ทำกรรมฐานเดินจงกรม หรือนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐานขณะที่จิตกำลังจะสงบนิ่งอยู่นั้น ทีนี้เมื่อเกิดความปริตกแห่งใจในทำนองเนี้ย ว่าเทวดาก็จากเราไปซะแล้ว ไม่มาต้อนรับเราด้วยกลิ่นน้ำอบน้ำหอม กลิ่นธูปหรือกำยานหอมอะไรเลย วันนี้ เทวดาเขาก็รู้ความ รู้ตกแห่งใจของธรรมาภาพหรือเปล่า เมื่อสงน้ำเรียบร้อยแล้วครองจีวร ก็รีบเดินไปทำวัดเย็น ซึ่งเป็นวันพระ ค่อนข้างที่จะรีบสักหน่อย เพราะว่าสายกว่าพระภิกษุสามเณรทั้งหมด เดินเข้าไป ผ่านที่ประตูของพระอุโบสถ ก็ได้กลิ่นธูปหอมทันที แต่หอมไม่ค่อยชัดเจนนักหอมบางๆหอมเบาๆก็รู้ได้ทันทีว่าเทวดามาต้อนรับเราแล้ว เพราะว่ารู้ว่าเราบ่นอยู่ภายในใจ เมื่อลงไป นั่งคุกเข่า พนมมือ แล้วก็ เปล่งวาจาอยู่ภายในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนที่จะก้มกราบลงไป ขณะที่ทำวัด อยู่นั้นก็ได้กลิ่น เป็นดอกไม้หอม จางๆหอมเบาๆที่ผ่านโชยมาให้ได้กลิ่นอยู่บ้าง เป็นครั้งคราว ก็ไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่ากันกับที่อยู่ในกุฏิของตนเอง เป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ และกลิ่นหอมอีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร รวมแล้วก็จะเป็น3กลิ่นด้วยกัน กลิ่นหอมเบาๆบางๆ ที่เข้ามาเป็นบางขณะ นั่งทำวัดอยู่นั้นอาตมาภาพก็มักจะมีปกติที่ หายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปาก เมื่อหายใจเข้าทางจมูกสูดลมหายใจเข้าไปค่อนข้างที่จะมากสักหน่อยนะ ก็จะได้กลิ่นในช่วงเวลานั้น พอระบายลมออกทางปาก ตรงนี้ก็จะไม่ได้กลิ่น นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเทวดาก็ยังอยู่แต่ว่าไปสถิตอยู่ในพระอุโบสถแล้ว ไม่มาที่กุฏิหลังนี้ พอทราบอย่างนี้แล้วก็ไม่แน่ว่า คราวที่ทำกรรมฐานเทวดาก็อาจจะมาทำให้ได้กลิ่น น้ำอบน้ำหอมหรือว่าธูปกำยานหอมอยู่เหมือนกัน ในวันนี้ธรรมาภาพก็น่าจะเป็นกุศลที่เกิดขึ้นจากการที่ได้ไปช่วย ลูกของแมว ที่ร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างบนนะ ไม่น่าเชื่อว่า แมวตัวที่เป็นแม่ของมัน ถามหาวรวิทย์ก็บอกว่า เป็นแมวจรครับอาจารย์ เป็นแมวสีสลิดนะลายสลิด ลายสลิดก็คล้ายๆกันกับลายของเสือ ตัวมันผอมมากนะ เพราะว่า มันคอยมาให้น้ำนมแก่ลูกของมันนะ ถึง6ตัว แล้วก็ทราบว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปอยู่ที่คณะ11ยังไม่ลืมตาเลย คนหนึ่งก็เอามาส่งถึงที่ โดยเอานมแพะนี่เลี้ยงมัน จนมันโตใกล้เคียงกัน มันเอาลงจากชั้นบนไม่ได้ เพราะลูกแมวเริ่มจะมีน้ำหนักมากขึ้น ที่ไม่น่าเชื่อว่าลูกแมวมันก็โต ได้ถึงขนาดนั้น แม่ของแมวก็เลี้ยงดูมันด้วยนม จนกระทั่งตัวของมันผอมไปหมด มันก็มองอาตมาอยู่ตอนที่อาตมาไปช่วยเอาลูกของมันลงมาจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง อาตมาก็ช่วยแมวเหมียวด้วยจิตเมตตา ก็น่าจะเป็นอานิสงส์แห่งบุญได้อยู่ และเมื่อมีบุญเกิดขึ้นแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าเทวดาเขาอาจจะมายินดีด้วย ก็คือทำให้เราได้กลิ่น น้ำอบน้ำหอม อยู่ในพระอุโบสถนั้น เป็นธูปเป็นกำยานเป็นดอกไม้ จึงขออ่านบทกวีที่แต่งไว้ในช่วงเช้าของวันนี้ให้ได้รับฟังกันสักหน่อย ให้ชื่อบทกวีใน เมื่อเช้านี้ว่า หลายเหตุการณ์ผ่านไปได้ด้วยดี แมวลูกโต กระรอกตายได้มองเห็น ตัวเป็นๆร้องเสียงดังฟังเมียวเมียว ในถุงหลังคาข้างนอกออกมาเชียว แม่มันเหลียวมองตามฉันเอามันไป ถือหิ้วลงไปข้างล่างจับวางก่อน ที่ควรนอนของมันนั้นฉันว่าใช่ ลูกแมวสีดำร้องขู่ดูกะไร มันร้องขู่ด้วยนะแมวตัวสีดำ ด้วยสัญชาตญาณของมัน พอจับใส่ในนั้นมันหยุดผ่าน นับจำนวนได้6ตัวกลัวการเลี้ยง จะพอเพียงมันหรือไม่เรื่องอาหาร มอบให้แก่เจ้าคุณใหม่ชอบให้ทาน สัตว์เดรัจฉานท่านเมตตาน่ายินดี ฉันเดินไปทิ้งขยะพบปะอีก ไม่อาจหลีกกระรอกตายอยู่ตรงนี้ หางของมันขนสลวยสวยเข้าที ไม่รอรีเอามีดตัดฉันจัดการ พนักงานเดินเข้ามาหาถึงที่ วันเสาร์นี้ท่านเจ้าภาพทราบชื่อขาน คือคุณแม่สุภัตราศรัทธาทาน เป็นอาหารครัวอัปสรในตอนเพล ถึงวันพระขึ้น8 ค่ำชอกช้ำไหม ตอบว่าไม่แม้การตายได้มองเห็น หกลูกแมวโตขึ้นมาอย่าลำเค็ญ เจ้าจงเป็นไปตามกรรมเคยทำมา อนุโมทนาอาหารท่านเจ้าภาพ ขอให้ทราบกุศลทันได้หรรษา สวัสดีและปลอดภัยไร้โรคา อยู่ปรีดาสุขเกษมอิ่มเอมเทิน นี่เป็นบทกวีที่แต่งในช่วงเช้า ที่ประมวลเหตุการณ์ไปเห็นแม้กระทั่งกระรอกนอนตาย อยู่ที่ใต้ต้นมะขาม เพิ่งจะตายใหม่ๆด้วย พอเอามีดเนี่ย สับ ตัดหางของมัน ก็ยังเห็นเลือดซึมออกมาหน่อยๆก็แสดงว่าเพิ่งตาย อาตมาก็วางไว้อยู่ข้างหลัง ห้องครัวนั้น เข้ามาในห้องนี้กะว่า จะเอามันไปทิ้งในภายหลังใครมาไม่เห็นซะแล้ว เอ๊ะใครเอาไปทิ้งสงสัยแมวมันน่าจะเอาไปกินนะ เพราะมีแมวโตๆอยู่หลายตัวอยู่ในบริเวณนั้น คงได้กลิ่นกระรอกตายแล้วก็นำ มันเอาไปกินเป็นอาหารโอชะอย่างดีละสำหรับ เจ้าแมวเหมียวทั้งหลาย ที่มันได้กินแต่อาหารเม็ดๆของเจ้าคุณหมายนั้น พอได้กระรอกเป็นๆอย่างเนี้ยเพิ่งตายใหม่ๆก็ถือว่าเป็นอาหารอันโอชะ อาหารสดๆเลย แมวมันต้องชอบอย่างแน่นอน กระรอกตายเห็นหางมัน สวยงามดีก็ตัดเอาหางมันไว้ น่าจะเอามาทำเป็นพวงกุญแจ เอากุญแจในห้อยอยู่ที่หางของกระรอกนั้น ก็ไม่รู้ว่ามันจะทนทานอยู่ได้นานหรือเปล่า แต่ว่าก็น่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ก็พลอยนึกถึง กรกวีที่กรมพระปรามนุชิต ประพันธ์เอาไว้ ว่าพฤกษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกามี นราชาติที่วางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา พฤกษภกาสร หมายถึงว่าเป็นโคกระบือ อีกุญชรอันปลดปลง กุญชรก็คือช้าง โททนเสน่ง โททน ก็หมายถึงว่าเป็นงา ทั้งสอง เสน่ง ก็คือเขาของวัวแล้วก็กระบือ โททนเสน่งคงสำคัญหมายในการนี้ นรชาติที่วางวายก็หมายถึงว่าคนถึงแก่วายชนไปแล้วมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา มนุษย์ของเรานี้ ก็ไม่เหลืออะไรไว้ให้เป็นอนุสรณ์ในภายหลังที่จะใช้ประโยชน์ได้ เหมือนกับโคกระบือ โคกระบือยังเหลือ เขายังเหลือหนัง ที่นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ ช้างก็มีงาอยู่สอง งา ออกมาตรงนี้ ก็ใช้ประโยชน์ได้ พัดประโยคเก้านาคหลวงของอาตมาภาพ ก็เป็นด้ามงานะเก่าแก่มากในตอนหลังนี่ก็ไม่ใช่น้ำงาแล้ว นึกไปว่ากระรอกตายก็เหลือหาง เหลือหางสำหรับที่จะให้เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ เห็นอยู่นะที่เขาไปทำเป็นพวงกุญแจนะเอากุญแจห้อยอยู่ที่หางกระรอก มันก็น่าจะมีราคาอยู่เพราะว่า กว่าจะได้ หางกระรอกมาก็หมายถึงว่าต้องแลกด้วยชีวิตมัน คนก็อาจจะไป ดักเอากระรอกมาแล้วมาฆ่าเอาตัวมันไปแกงกินไปปิ้งไปย่าง ส่วนหางของมันก็ตัดออกมา ทำเป็นที่ใส่กุญแจก็กลายเป็นพวงกุญแจชั้นดีชั้นงามไปเลย เรื่องของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็เป็นไปตามคำของเขา กระรอกตัวที่ว่านั้นอาตมาก็เห็นมันกระโดดโลดเต้นอยู่หลายครั้งหลายครานะเวลาเดินจงกรมอยู่ชั้นบน เห็นมันวิ่งตามสายไฟนี่แหละ มันก็น่าจะมีอายุหมดไปตามอายุขัยของมัน เมื่อถึงเวลาก็ถึงกับหล่นลงมาจากต้นมะขาม ตกลงมาตายแน่นิ่งอยู่กับพื้นดินเลย ก็เป็นเรื่องที่น่าสลดใจอยู่เหมือนกันถึงการตายของสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้คนเราก็เหมือนกันนะว่ากันแล้วเมื่อถึงเวลาอายุขัยใกล้จะสิ้นก็เจ็บไข้ได้ป่วยถึงความไม่สบายและสุดท้ายก็ถึงแก่การเสียชีวิต และเมื่อมาถึงช่วงบ่ายของวันนี้ โยมเก๋กนกวรรณ ผู้ประสานงานในคอร์สวิปัสสนากรรมฐานของอาตมาภาพก็ได้ส่งน้ำคลอโรฟิลสกัดเย็น มาถวายเหมือนเดิม ก็ตรงกับวันที่ 5 ในเดือนก่อน พอถึงวันที่ 5 ก็หมายถึงว่าครบ 1 เดือนแล้ว โยมเก๋ก็คำนวณเวลาได้ว่าพระอาจารย์ก็น่าจะฉันใกล้จะหมดหรือหมดแล้ว ก็ส่งมาถวายก่อนที่จะถึงเที่ยงอาตมาก็ออกมารับพนักงานที่มาส่งน้ำคลอโรฟิลถึงที่ ก็ได้แต่งกลอนกวีอนุโมทนาให้กับโยมเก๋กนกวรรณเช่นเดียวกัน ขออ่านให้ฟังให้ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้สักหน่อย มาตามการบุญกรรมฐานผ่านพ้นภัย ก่อนเที่ยงบ่ายได้มองเห็นดังเช่นหมาย ตั้งเรียงรายโคลอโรฟิลยินดีหนอ โยมเก๋ส่งมาถวายได้เพียงพอ ขวดหนึ่งนี่200 บาทนะ มา 11 ขวดแถมให้มาขวดหนึ่ง ก็คือราคา 2,000 บาท ไม่เรรอถ่ายภาพเพื่อโมทนา เสมอต้นเสมอปลายมินายหนี 1 เดือนมีมาครบถ้วนล้วนมากค่า ส่งเสริมเรื่องสุขภาพทราบกันมา ยั้งโรคามะเร็งร้ายจางคลายไป อันนี้ทราบว่าเป็นยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งได้น้ำคลอโรฟิลที่ผ่านการสกัดเย็นนี้ ถึงเวลามาสมหวังตามตั้งจิต ครั้นเมื่อคิดก็ทันทีมีมาให้ บุญกรรมฐานเป็นคำตอบน่าชอบใจ คอยทำไว้ ไม่ว่างเปล่าจากผลเลย ตกคำว่าไม่ไปในกลอนกวีที่โพสต์เรียบร้อยแล้ว สาธุบุญคุณโยมเก๋มิเหหัน กนกวรรณแท้นั้นคือชื่อเฉลย มีศรัทธาและปัญญาน่าชมเชย พระขอเอ่ยอวยพรชัยให้โชคดี ขอถือโอกาสนี้หลังจากที่กลับมาจากทำวัดแล้วก็แสดงธรรมแล้ว ได้อนุโมทนาด้วยมากทีภาษาจถาสพเพให้เสียให้พร แก่ทั้งคุณแม่สุภัตราทีฆบันที่ถวายเพลเป็นประจำในวันเสาร์ และโยมเก๋กนกวรรณผู้ถวายน้ำคลอโรฟิลผ่านการสกัดเย็นนี้เป็นประจำ ดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาเส ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ยังได้เสียงเงี้ยวเงี้ยวอยู่เลย เหมือนเด็กเลย แมวก็เหมือนเด็ก แบเบาะนะ เด็กก็ร้องอู้แว่อู้แว่อยู่ตลอด แมวก็เช่นเดียวกันลูกแมวก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ตลอด